ซีมีแต่คอมเมนต์มา ติดตามแม่ทองดีให้หน่อยพะนะ มีเข้ามีหลุดไม่เป็นไรเลขหางเดียวเพิ่นว่า
อืม
บ่หลายหาง
อืม
ก็เลยต้องมาพี่น้องมาแบบด่วนๆโทรมาว่า มีแนวทางแล้วแล่นมาเลย แป้งเขาบ่กินฮอดข้าว
บ่ได้กินข้าวเลยพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
เขาเอาไว้ที่หลังลูกพี่ไปก่อนไปก่อนมันนะก็เลยได้มาแม่นบ่แม่
อืม อืมแม่นอยู่
ฝันบ่
เลขบ่ได้ฝันเดะ
เอาแล้วอัน
เลข
แม่คนโบราณมาบ่วัน
คนโบราณเพิ่นบ่มา
ทุกเที่ยมันเคยมาวันโกน อันนี้มันเลยวันโกนมาแล้ว
แม่น เพิ่นบ่มา เพิ่นบอกแล้วว่าเพิ่นคันเลขบ่ออกตัวบอกคือบ่มา
บ่มาถ้ามางวดใหม่บ่แม่
บ่มา จักเพิ่นบ่บอกต่อไปอีกเพิ่นว่าแต่บอกว่าบ่มา
จำได้อยากเห็นหั้นนี่
อยากเห็นก็บ่ให้เห็นเพิ่นว่าบัดนี้
คันยามมีเด็ดๆจั่งสิมาบ่แม่
แม่นคันเพิ่นได้เด็ดๆเพิ่นจั่งสิมา
คันบ่ได้เด็ดเพิ่นสิบ่มา
เพิ่นว่าเสียเงินหลาย
ย้าน FC เสียเงินเนาะ
ปีนกระเป๋าแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
ปีนกระเป๋าแล้ว
เพิ่นก็ยังบอกเราอยู่ว่าปีนกระเป๋าแล้วบ่มาบ่ทันมาบัดนี้
ก็มีเข้ามีหลุดแหล้วเอาไปฝากเจ้ามือไว้ซื่อๆสิเบิกคืนอยู่แหม
อืม อืม ก็จั่งว่านั่นล่ะ
งวดนี้แหละเอาสิเอาคืนเจ้ามือ
งวดนี้จั่งเอาคืน
อืม
แล้วแม่ฝันบ่แม่ฝันบ่งวดนี้
งวดนี้ งวดนี้ไปหาหลวงปู่ศิลานั่นล่ะ
บ่ได้ฝัน
ก็ได้มาหางเดียวคือเก่า
เดี๋ยวย้อนหลังก่อนพี่น้อง ทางช่องเฮานี่มีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าจะบ่รู้ความเป็นมาของ แม่ทองดี แรกๆที่นนทิยามาสัมภาษณ์แม่ทองดีเพิ่นไปวัดปู่ศิลาไปเสี่ยงซิมซี่ลูกสาวเพิ่นเสี่ยงซิมซี่ได้21แม่ทองดีเสี่ยงซิมซี่ได้12นนทิยาก็เลยขออนุญาตเอาลงช่อง เลขออก21ลางงวดนั้น แล้วต่อมาเพิ่นก็ไปเสี่ยงซิมซี่อีกเพิ่นก็ได้15แต่ว่าลูกสาวได้เลข8งวดนั้นเลขออก51แล้วต่อมาเพิ่นก็เลยบ่ได้ไปเสี่ยงซิมซี่เพราะว่าลูกสาวกลับไปเฮ็ดงานต่อเติมอยู่กรุงเทพบ่มีคนพาไป พักหลังก็เลยมีคนโบราณมาให้ฝันที่นนทิยาเอาลงเนาะแม่เนาะเอาลงช่อง
แม่น แม่น
ที่เข้า05เนาะ
อืม
นะคะความเป็นมา แล้วงวดนี้ผู้คนโบราณบ่มาให้แม่ก็เลยไปเสี่ยงซิมซี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นอยู่จ้ะ
ไปเสี่ยงมื้อใด
ไปเมื่อก่อนนี่
ปู่ให้ตัวใดมา
ปู่เพิ่นให้17สั่น2 บาทบาท3ตกลงก็มี17มีไม้เดียวเลย
เขย่า
เขย่าเซียมซี
เขย่ารอบแรก
เขย่าเที่ยเดียวนี่ล่ะ2 บาทบาทที่3ตกลงเลย
อ๋อตก17นะคะอ๋อ
อืม
ตอนแม่เขย่าแม่อธิษฐานว่าขอสองตัวบนหรือสองตัวล่าง
ขอสองตัวล่าง
อ๋อขอสองตัวล่างเพิ่นให้17
เพิ่นให้17ค่ะ เอาไว้ลองเบิ่งเพราะเป็นแนวทาง
แม่นจ้ะบ่มีผู้ใดรู้เนาะว่าเลขสิออกหยังพี่น้อง
แม่น
เหมือนกันแม่น้องดาไปส่องอยู่ภูขาวเมื่อเช้านี่เห็นแต่เจ็ดส่องอยู่ตรงไหนก็เห็นแต่เจ็ดแต่สิเอาตัวใดใส่หยังวะเห็นเจ็ดตัวเดียวไหมแม่ <laughs> ส่องอยู่น้ำกล้วยก็เห็นเจ็ดตัวเดียวเห็นในพระก็ได้เจ็ด
อยู่อั่นอยู่นำปู่ขาวนั่นเลขเจ็ดมันอยู่ตัวนี้เด้
หนูก็เห็นแต่เลขเจ็ดแต่ว่าเลขอื่นหนูบ่เห็นหนูยังว่าเอ้าคือเห็นเจ็ดตัวเดียวแท้หนูว่าสิเอาหยังตัวเดียวตัวหยังน้อใส่
เห็นตัวเดียวคือกัน
อยู่ในกล้วยก็เจ็ด <laughs>
บ่ได้ขอสามตัวแม่นบ่แม่
บ่ขอสองตัว
สามตัวสองตัวก็รวยได้พี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่แม่ไปขออยู่วัดปู่ศิลานี่ เคยขอสองงวดก็เข้าสองงวดเนาะ
แม่นเข้าหมดทุกงวด
เข้ามาทุกงวดแต่ว่าเพิ่นให้แต่เพิ่นถ้าหนูจำบ่ผิดเพิ่นให้แต่ล่างเนาะ
มันให้ตาราง
โชคดีนำเด้มื้อนั้นไปพ้อปู่พร้อม
งวดนั้น อืม
ได้เข้ากราบไหว้
อ๋อ
ได้เข้าถึง
เพิ่น
อืม
โตเพิ่นเลยเดะมื้อ
อ๋อจ้ะ
จ้า คนบ่หลายบ่แม่
ดวงดี หลาย
หลายคือเก่าแม่นบ่จ้ะ
หลาย
น้อยนักน้อยหนาเดะสิน้อยนักน้อยหนาสิเห็นเพิ่น
หลายก็ได้เข้า หลายก็ได้เข้าไปฮอดทางหน้า
อืม
อยู่ได้เข้าไปฮอดอยู่
อื
คือได้เห็นหน้าตัวเป็นๆว่าง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ
ม
พูดไว้เลาะหมอนแหม
อืม
เออ
ถือว่ามีบุญหลายอยู่เด้เนาะ
17 หางเดียว
ได้เจ็ดหางเดียว
17หางเดียวแล้วสิซื้อ11นำบ่น้อนี่
ก็สิซื้ออยู่
กันไว้เนาะ
สิกันไว้อยู่
อืม
คันกัน11เพราะว่าเลข7กับเลข1เป็นเลขคล้ายๆกันเนาะ
เป็นตัวเดียวกัน
เขียนกันซื่อๆ
มักก็จัดพี่น้องบ่มักก็บ่เป็นหยัง11นี่
แม่เลาเป็นคน มักน้อยๆพี่น้องเลาขอแค่สองตัวแม่นขับรถไปเป็นร้อยโลก็ขอแค่สองตัวเด้อพี่น้องแนวทางของแม่ทองดีไปขออยู่วัดปู่ศิลา17หางเดียวนะคะกัน11นะคะมีซ้ำนี่แม่นบ่แม่
แม่นมีส่ำนั้นล่ะ
อันนี้ได้ยินว่า ขอธูปเสี่ยงทายมากับปู่ศิลาเพิ่นให้มาแล้วมาจุดอยู่บ้านธูปแตกแม่นบ่แม่
แม่นธูปแตกกลางเลย
ธูปแตกกลางคือเฮาผ่าฟืนนี่บ่
แม่นเป็นสองเปียงเลย
เลข บ่ค่ะ เลขธูปเป็นตัวใดเดี๋ยวแป๊บนึง
มีสอง
เลขธูปก็615
615ธูปแตก
มันมีสองความหมายเนาะผู้ที่แตก
อืม
ธูปแตกผ่ากลาง ความหมายดีก็คือ อาจจะออกสามตัวตรงๆเนาะสามตัวแตก
ก็ยัง
เพราะว่า <laughs> ย้านว่า17เป็นล่าง615เป็นบนแหมพี่น้องเพิ่นว่าธูปแตก ถ้าธูปแตกเนี่ยมันมีปริศนาอยู่ว่าน่าจะเข้า3ตัวแตก615นะคะเลขธูป ธูปนี่ก็เอามาจากวัดปู่ศิลาเราไปเสี่ยงเซียมซีเพิ่นขอแค่2ตัวล่างก็ได้17กัน11นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ซื้อไว้หลายแล้วเพิ่นบ่
ซื้อไว้หลายแล้ว
ทั้ง3ตัว2ตัว
แม่น
ซื้อแล้วฝันดีบ่
ฝันว่า
นั่งยิ้มอยู่นี่
ความฝันน่ะเนาะจักสิมันสิคิวบ่คิวแต่ว่ามันเป็นความฝันแม่นบ่
จ้าจ้า
ฝันว่าเขาเจ้ามาขอหาข้าวกินอยู่นี่ หน้าบ้านนี่อยู่เตียงนี่เลย
ได้เลขมาแม่นบ่แม่โอ
ได้เลขมาแล้วซื้อแล้วพร้อม
้ จ้ะ
ฝันนี่
ผู้ใดล่ะมาขอเขากินอยู่นี่มาขอหากินอยู่นี่
หลายอย่าว่าคนมาแต่ไสแหน่หลายมีแต่
มาหาเขากินอยู่นี่
มามาขอหาพาข้าวกินอยู่นี่อยู่หน้าบ้านเลยอยู่เตียงนี่ล่ะ
เลขบ้านตัวใดล่ะบัด
เลขบ้าน112
อืม
แต่ว่า12นี่เลขดังเด้
เลขบ้าน112
มันท่วมกับเลขดังเท่าแม่นี่
แม่ได้กินข้าวนำหมู่เพิ่นบ่
กินอยู่นำกันหาให้เขาเจ้ากินพร้อม
เลขบ้าน ฝันดีให้เนาะ ฝันว่าได้หาข้าวกิน
แต่ว่างวดนี้ ฝันแปลกๆก็ยังว่าเขามาหา จักมาแต่ทางใดเดะมาขอข้าวหาพาข้าวกินอยู่นี่ หาสู่กิน
คนมาหาข้าวกินซื่อๆก็ว่าฝันแปลกๆมันบ่แปลกแล้วมันฝันดีแน่นั่น
เอาก็แปลกตัว
ก็บ่เคยฝันแม่ว่าแม่นบ่จ้ะ
อัน มันบ่เคยฝันเนาะของเขาเจ้าหาลง
อืม จ้ะ
หาลงก็นั่งเป็นแถวพาข้าวอยู่กลาง พากันกินบึ้มบั้มบึ้มบั้ม เด็กน้อยก็มี ขอข้าวข้าวบ่มีบางข้าวแข้งคิงข้าวกับปานนั้นแหมเด็กน้อยแหม พาข้าวแหม
หน้าตาคนบ้านเฮาบ่
คนบ้านเราก็หลายคนบ้านอื่นก็มีมาปน
ทางบ้านเอ้าอย่าบอกว่าซื้อเลขไว้นี่ถูกรางวัลใหญ่คนมาขอกินข้าวอยู่นี่
หนึ่งในนั้นก็สิมีแต่เราตัวบ้านเรา
คน มีหนูนำบ่
ให้ว่ามาหลายเด้
เต็มเดินบ้านบ่มี
หลายเดะเต็มเลยอยู่นี่จนล้นพู้นล่ะ
อ๋อ
อยากกินข้าวเด้ว่าซั้นว่า
อืม มีหนูนำนี่เด้ออยู่หั่นเด้อ <laughs> หนูเอี่ยวนำแหน่เด้อ
เลขบ้าน112พี่น้อง
อืม
เลขธูปแตกเป็น615เลขไปขออยู่วัดปู่ศิลาเสี่ยงซิมซี่ได้2โตแค่2โตล่างเป็น17กัน11 แม่ละว่าซื้อไว้แล้วฝันดีฝันว่าคนมาขออนุญาตหาข้าวกินหากินอยู่บ้านเลขที่นี้
อืม
อยู่บ้านหลังนี้กินอยู่หน้าบ้านบ้านเลขที่112ฝันดีให้เนาะ มันต้องมีอีหยังล่ะจั่งได้มากินข้าวอยู่นี่พี่น้องจดไว้แคปหน้าจอไว้
มีต้องมีเข้าแหละ มีอยู่สองความหมายเลข ไปขอมา
ไปขอมา17ล่างขอแค่ล่างแล้วก็เอาธูปมาแต่วัดปู่ศิลามาจุดอยู่บ้าน ธูปแตก แตกปานผ้าฟื้นเป็น615หลังจากกัน17เนาะพอเลขกัน17แล้วหลังจากซื้อเลขมาแล้วฝันว่าได้หาข้าวกินอยู่หน้าบ้านเลขบ้าน112นะคะ ฝันดีค่ะ คันฝันจั่งซี้นี่ สั่งก๋วยเตี๋ยวรอได้เลยเหรอคันแม่นหนูฝันคันมันซื้อเลขไว้นี่ฝันว่าได้หาข้าวกินนะแม่
อืม
สิบ่นั่งยิ้มนอนยิ้มพุ่นติเนาะ
อืม
<laughs> เข้าแล้วเข้าแล้วเนาะ
เลขเข้าแล้วเลขเข้าแล้วติ
อืม
ให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่ทองดีนะคะขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะขนาดบ่ฝันก็ยังดันด้นไปหาแนวทางมาแบ่งปัน
จ้าสวัสดีจ้า
FC นะคะ แล้วแล้ว
เข้าสอง